ก็หลังจากนี้
นะครับหนึ่งสองสาม สอง โอเคครับ
สู่โอกาสนี้นะครับ ที่เรา มารวมตัวกันที่นี่วันนี้เพื่อเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่าง บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ป จำกัดและมาด้าคอร์ป ก็ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะดาโต๊ะด็อกเตอร์อิสมาอิมบินลาซาเลสนะครับ ประธานใหญ่มาคอป มาคอปเป็นหน่วยงานของภาครัฐของมาเลเซียที่ดูแลการทำนา ในเมืองเกดา เป็นแหล่งปลูกข้าวของมาเลเซียนะครับ มีอำนาจควบคุมทุ่งนามากกว่า แสนสามหมื่นเฮกตาร์ถ้าเปลี่ยนเป็นไร่ก็ประมาณ แปดแสน กว่าไร่นะครับ เป็นเวลากว่าสามทศวรรษที่ฟุกเทียนกรุ๊ปเป็นผู้นำทางด้านอุตสาหกรรมปุ๋ยนะครับโดยมีความภูมิใจในด้านการผลิตปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายประเภทด้วยทรัพยากรเหมืองแร่ที่อุดมสมบูรณ์ เราจึงพร้อมที่จะให้บริการลูกค้า ในอีกสองทศวรรษข้างหน้า อุทิศตนเพื่อเกษตรกรรมของเราปรากฏชัดที่ผ่านมาแผนกวิจัยของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ป ก็ วิจัยมาเพื่อความมั่นใจผลิตภัณฑ์ตอบสนองของเกษตรกรทั่วโลก นะครับ ซึ่ง
To witness the signing of a Memorandum of Understanding between Fook Tian Group and Mada Corp Private Limited. We would like to welcome Datuk Doctor Ismail bin Saleh, the chairman of MADA, and his delegates. For your information, MADA is the main government agency of Malaysia that supervises paddy farming in Kedah, the rice bowl of Malaysia, and has control over one hundred thirty thousand hectares of paddy fields. For over three decades, we are equipped to serve our custom-, our customers for the next two centuries, two hundred years.
นะคะเกี่ยวกับกรดซิลิคอนและกิจการร่วมค้าเชิงพาณิชย์ปุ๋ยระหว่างมาดาคอร์ปและฟุกเทียนกรุ๊ปนะคะ ผมดีใจในที่สุด
จำหน่ายทั่วประเทศและก็ส่งออกหลายประเทศทีเดียวนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สามารถเข้าไปชมได้ครับ แล้วก็สามารถเผยแพร่ไปได้ให้ทั่วๆนะครับ ก็สิ่งมหัศจรรย์จริงๆครับ ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็ของจีนนี่กูกงเนี่ยคนเที่ยวปีหนึ่งสิบเจ็ดล้านคน ของทรัพย์สมบัติยังไม่ไม่ไม่เท่าของผมนะฮะแต่ให้ผู้สื่อข่าวไปชมนะครับ
Of fertilizer. Maybe after this we have like a high K product of fertilizer or any kind of product that can we bring to Malaysia to to apply in our paddy industry. So today, if you see, we have the super silica. It's the silica-based product, and it's rare to find the S H four S I four in Malaysia, but we can find it in Thailand. So we are one of the uh, we are lucky company because now we have our best partner to be our partner in this uh, project, in this business. So uh, from from our feedback from our farmers, uh, they give a very positive feedback, and they are very like and and the the the, the I mean the yield of the paddy show that.